เป็นไงบ้างโชว์ให้หน่อยค่ะ ว้าวว้าว
กว้างมาก
โอ้โห กว้างมากเลย สั่งกระเป๋าเองนะคะ
แถมยังเปิดตรงนี้ได้ด้วย
มาแล้ว
ตรงนี้มันก็คือช่องในนี้
สวยมากราคาถูกใจ ถูกใจน้องจริงไหมคะ
ถูกใจ เปิดได้ เปิดตรงนี้ขี้เกียจเปิดซิปใหญ่ ถ้าเราขี้เกียจเปิดซิปตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ แล้วก็หยิบของ
นี่ไงคะ เป็นไงบ้างโชว์ให้หน่อยค่ะ ว้าวว้าว
กว้างมาก
โอ้โห กว้างมากเลย สั่งกระเป๋าเองนะคะ
แถมยังเปิดตรงนี้ได้ด้วย
มาแล้ว
ตรงนี้มันก็คือช่องในนี้
สวยมากราคาถูกใจ ถูกใจน้องจริงไหมคะ
ถูกใจ เปิดได้ เปิดตรงนี้ขี้เกียจเปิดซิปใหญ่ ถ้าเราขี้เกียจเปิดซิปตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ แล้วก็หยิบของ